สวัสดีค่ะพี่น้อง Free Trade ทุก Channel นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ได้พูดถึงประโยชน์ของทางเว็บไซต์ไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะลงลึกถึงว่าเราจะสั่งซื้อสินค้าในเว็บไซต์ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยในขณะที่เราติดพรกฉุกเฉินออกไปไหนไม่ได้ เราจะสั่งซื้อหรือทำธุรกิจบนเว็บไซต์ได้อย่างไรนะคะ ก็ เริ่มแรกเลยเรามารู้ก่อนว่าเว็บไซต์ Amway เนี่ย ไม่มีวันปิดไม่มีชั่วโมงปิดนะคะ เขาสามารถที่จะเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานหรือสั่งซื้อบนเว็บไซต์ของ Amway ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าการชำระเงินเนี่ยเราจะต้องชำระเงินก่อนภายในเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น นะคะ มีเช่นนั้นเนี่ยออเดอร์ของเราจะไม่สำเร็จคือไม่ success นะคะ อ่าก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่หนึ่งนะคะว่าการเข้าสู่เว็บไซต์ Amway เนี่ยนะคะเราต้องเข้าพิมพ์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะแล้วก็กดไปที่มุมบนขวามือนะคะที่เป็นรูปคนตรงนี้นะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราสั่งซื้อบนเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะสั่งซื้อบนมือถือหรือไม่ก็บน iPad ของเราหรือไม่ก็บางท่านก็บน พี ซี นะคะก็จิ้มลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปที่ ล็อกอินไปที่ มาดูหมวดของสินค้าต่อไปก็คือทำอะไรบ้างกดหาสินค้าหรือพิมพ์หาสินค้าทุกหมวดหมู่ได้หมดเลยทีนี้หมวดหมู่ของสินค้ามีอะไรกันบ้าง นะคะก็จะมีหมวดสุขภาพหมวดความงามหมวดเรือนร่างและบ้านเทคโนโลยีการเกษตรแล้วก็เป็นสินค้า เอ็กซ์ เอส แล้วก็เป็นสินค้าอื่นๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราทำอะไรอีกเราก็พอเราเลือกสินค้าหรือช้อปปิ้งสินค้าตัวที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะคะเราก็กดเพิ่มไปในตะกร้าหน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะคะกดเพิ่มยังไงก็คือเพิ่มไปเนี่ยค่ะกดเพิ่มลงไปเลยนะคะเราจะเอาจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเพิ่มในก่อนที่เราไปตรวจดูออเดอร์ก็ได้นะคะหรือเราเอาจำนวน item กี่ item ก็ได้นะคะแต่วันนี้นายกมาหนึ่ง item ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราเลือกสินค้าแล้วเราจะดูกดดูสินค้าของเราในตะกร้าโดยที่กดตัวสีแดงตรงมือเนี่ยค่ะว่าสินค้าในตะกร้าที่เราเลือกไว้เนี่ยมีกี่ item แล้วมีสินค้าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าสินค้าบนเว็บไซต์ Amway เนี่ยจะมีทุก item ทุกหมวดหมู่นะคะยกเว้นสินค้าประเภทยานะคะที่มีสาม item ด้วยกันก็คือหนึ่งวิตามิน บี สอง วิตามิน ซี สาม กลูโคซามีนนะคะที่จัดประเภทยา จะไม่ สามารถสั่งซื้อบนเว็บไซต์ได้ วิธีการก็คือหนึ่งเรา walk in ไปที่ช็อปนะคะอันที่สองก็คือต้องโทรหา call center นะคะแต่ไม่สามารถสั่งบนเว็บไซต์ได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ห้านะคะขั้นตอนต่อมาก็คือในขณะเดียวกันเนี่ยที่เราสั่งซื้อในรหัสของเราแต่ว่าในเว็บไซต์ Amway เนี่ยก็คือสามารถที่จะสั่งซื้อให้กับ downline รหัสไหนของเราในองค์กรของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่เราไม่สามารถที่จะสั่งซื้อข้ามสายงานของเราได้นะคะเมื่อก่อนนี้ Amway เนี่ยสามารถ Open ให้ สั่งซื้อให้ให้ท่านใดก็ได้ไม่ใช่อยู่ในสายงานเราก็ได้แต่เว็บไซต์ Amway ปัจจุบันสั่งซื้อในเฉพาะองค์กรเราเท่านั้นนะคะและถ้าเราล็อกอินเข้ารหัสของเราถ้าเราจะแก้ไขไปเป็น downline เป็นรหัสของ downline แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้ได้เลยคลิกลงไปเลยว่าแก้ไขหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คีย์รหัสของ downline แล้วเข้าไปชื่อจะ pop up ขึ้นมาทันทีเราไม่ต้องไปพิมพ์ชื่อนะคะชื่อ pop up ขึ้นมาทันทีแล้วหลังจากนั้นเราก็กดไปเลยว่าเป็นรหัสนี้ที่เรายินยอมที่จะซื้อให้เขานะคะหลังจากนั้นอ่าก็วิธีต่อมาก็คือ กดชำระเงินได้เลยถ้าเราช้อปปิ้ง item สินค้าของเราหมดแล้วเราก็ตรวจดูสินค้าแล้วตรวจดูรหัสสินค้าที่เราสั่งให้แล้วว่าเป็นรหัสของใคร หลังจากนั้นเราก็มาชำระเงินนะคะก็ง่ายมากนะคะไม่ยากวันนี้วิธีการชำระเงินของ Amway เนี่ยเขา flexible ให้มากเลยนะคะ ก่อนถึง วิธีการชำระเงินเนี่ย Amway เขาก็จะ ถามเราก่อนว่าเราจะส่งสินค้าด้วยวิธีไหนก็คือหนึ่งเลือกจัดส่งไปที่บ้านหรือรับที่ Amway Shop นะคะก็แล้วแต่เราว่าเราจะเป็นประเภทไหนแต่ถ้าในกรณีแบบนี้ประเภทพรกฉุกเฉินแบบนี้นะคะก็ต้องจัดส่งสินค้าสะดวกสุดนะคะแล้วก็ง่ายสุดนะคะเดี๋ยวนี้การจัดส่งสินค้าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงลูกค้าได้เลยนะคะอย่างเมื่อวานสั่งปราจีนบุรีสั่งเมื่อวานวันนี้ถึงแล้ว ก็เราเลือกจัดส่งก็สะดวกที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยเราเลือกประเภท การรับสินค้าหรือการจัดส่งแล้วเราก็ไปไหนคะกดดำเนินการชำระเงินในขั้นต่อไปนะคะแล้วก็ทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เราก็ตรวจสอบรายการการสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราจะเพิ่มจำนวนอีกบ้างหรือเปล่าณช่วงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นมาอีกก็ได้หรือลดจำนวนหรือเอา item หรือเอาสินค้าที่เราไม่ต้องการออกไปอีกก็ได้นะคะแล้วที่สำคัญในกรณีที่เรามีใบ เอ อาร์ ก็คือเงินคงค้างในระบบเมื่อก่อนนี้เราต้องใช้ credit note ไปที่ช็อปแล้วสามารถที่จะใช้ใบ credit note ก็คือใบลดหนี้ได้แต่เดี๋ยวนี้ Amway สามารถใช้ใบ เอ อาร์ ในระบบ อินเทอร์เน็ตได้เลยไม่ต้องใช้ไปที่ช็อปได้เลยนะคะแล้วใบ เอ อาร์ อันนั้นก็สามารถที่จะลดจำนวนเงินหรือลดหนี้ตามจำนวนที่เรามีอยู่ในระบบได้เลยนะคะก็สามารถใช้ใบ เอ อาร์ ได้แล้วก็กดเงินชำระทันทีนะคะทีนี้ การชำระเงินช่องทางของ Amway เนี่ยเขามีให้เราเลือกหลายช่องทางในกรณีที่เราไม่สะดวกบัตรเครดิต นะคะหรือบัตรเดบิตเราก็ใช้แอปพลิเคชัน iSmart ก็ได้ AmSmart ในแอปพลิเคชัน Amway ที่เราโหลดไว้ก็สามารถตัดบัตรเครดิตใน AmSmart ก็ได้นะคะหรือ อ่าเราก็เขาเรียกอะไรชำระภายหลังก็ได้นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีชำระภายหลังก็ได้หรือว่า อ่า iAmSmart ก็ได้หรือตัดบัตรเครดิตก็ได้ทีนี้ถ้าเราใช้ ชำระภายหลังชำระภายหลังนี่ก็สะดวกสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ หรือไม่มีบัตรเดบิตบัตรเดบิตนี่ก็คือบัตร เอ ที เอ็ม ของเรานั่นเองนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ เอ ที เอ็ม ของเราก็จะเป็นแบบวีซ่าที่เป็นเดบิตก็สามารถตัดเป็นบัตรเดบิตเหมือนกับเครดิตได้เลยทีนี้ในกรณีของคนที่ยังไม่ชำนาญของการใช้บัตรเครดิตก็เราชำระเงินภายหลังก็ได้นะคะสามารถที่ชำระที่ Amway Shop ก็ได้หรือชำระที่ธนาคาร Counter Service Counter Service ที่ง่ายที่สุดก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะหรือเราสามารถที่จะไป ชำระที่แอปพลิเคชันที่มือถือของเราที่เราโหลดของธนาคารนั้นๆไว้นะคะ ถ้ายกตัวอย่างของรังสีมาก็คือใช้แอปพลิเคชันของ กสิกรนะคะก็เข้าไปที่ชำระ ค่าสินค้าแล้วก็ใส่ reference หนึ่งเป็น เป็นใบสั่งซื้อ reference สองเป็นรหัสของผู้ที่เราสั่งซื้อนะคะแล้วก็กดจำนวนเงินแล้วก็ ชำระเงินได้เลยอันนี้ก็คือจะง่ายมากสะดวกมากสำหรับ ทำงานออนไลน์ของเรานะคะทีนี้ เมื่อชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ยทาง Amway เขาก็จะมีเป็น reference เขาเรียกว่าใบสั่งซื้อเลขที่ใบสั่งซื้อสินค้ามาให้เราเลขที่ใบสั่งซื้อสินค้ามีประโยชน์อะไรก็คือเราสามารถที่จะมาตรวจสอบสถานะการสั่งซื้อได้ภายหลังนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยมาติดตามกันว่าการตรวจสอบสถานะ ยอดออเดอร์การตรวจสอบสถานะออเดอร์ของเราเนี่ยถึงขั้นตอนไหนแล้วถึงลูกค้าแล้วหรือยังหรือถึงขั้นตอนไหนนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันอ่าอ่าเรารู้แล้วว่าอ่าเลขที่ใบสั่งซื้อมีประโยชน์อะไรนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะการสั่งซื้อบนเว็บไซต์ก็ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ย นะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างจริงว่าเราสามารถสั่งซื้อบนเว็บไซต์ได้อย่างไรบ้างเราจะเข้าเว็บไซต์ Amway จริงๆเลยนะคะให้พวกพี่น้องชาว Free Trade ของเราได้ดูกันนะคะวันนี้ เราต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เนื่องจากเวลาเขาให้น้อยก็เลยต้องรีบนิดนึงนะคะอ่าทีนี้เราจะเข้าไปตรงไหนนะคะอันในสไลด์แรกเดี๋ยวบอกไปแล้วว่าเข้าไปที่ขวามือรูปคนก็คือตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะเข้าสู่ระบบแล้วก็กดไปได้นะคะทีนี้เราก็ใส่รหัสนักธุรกิจ Amway ของเรานะคะ เข้าไป ในกรณีของคนที่ไม่เคยเข้าเว็บไซต์ Amway มาก่อนนะคะสามารถที่จะขอ รหัสลับครั้งแรกได้เลยนะคะก็คือกดไปที่ เข้าสู่ระบบครั้งแรก อันนี้นี่เดี๋ยว แอมเวย์เขาจะมีลิงก์ส่งไปที่ข้อความที่มือถือของเรานะคะ ส่งไปที่ข้อความ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งรหัสลับของเราได้เลยนะคะ แต่สำหรับผู้ที่มีรหัสลับอยู่แล้ว ก็ใส่รหัสลับไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปค่ะ อ่า ทีนี้เว็บไซต์เนี่ยเขาจะเข้าพร้อมให้เราใช้เลย ให้เราช้อปปิ้งนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนหรือส่งข่าวต่างๆของ Amway ก็เขาจะมีบอกเราว่าเป็นอะไร อันนี้การแจ้งเตือนของเขาคือวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงเว็บไซต์นะ เขาก็อ่านสักนิดนึงนะคะ ทีนี้อ่ะเรามาดู เราสามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ช้อปปิ้งได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็จะมีหมวดสุขภาพ หมวดความงาม หมวดเรือนร่าง บ้านเทคโนโลยีการเกษตร เอ็กซ์ เอส และผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูตัวอย่างกันสักแค่ สองสาม หมวดหมู่แล้วกันนะคะ อ่าวันนี้ไปหมวดหมู่สุขภาพแล้วกันนะคะ กดไปที่สุขภาพ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูว่าเราจะซื้อสินค้าอะไร วันนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการสั่งซื้อสินค้าหรือ item นั้นๆได้อย่างเดียว แต่เว็บไซต์ Amway ใน Advanced มาก ก็คือสามารถที่จะเช็คสต็อกของสินค้าตัวนั้นได้ วันนี้ downline ของเราอยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ เราสามารถที่จะเช็คให้ downline ของเราว่าสินค้า item นั้นที่ช็อปเชียงรายมีไหม หรือช็อปนราธิวาสมีไหมนะคะ อ่า วันนี้เราเข้าไปดูอะไรกันดีนะคะ เอาเป็น อ่า ที่ใช้กันเยอะๆแล้วกันนะคะ เป็นโปรตีนละกัน โปรตีนเนี่ยนะคะ เราก็ถ้าเราจะสั่งซื้อเนี่ยเราให้กดเพิ่มไปในตะกร้าได้เลยนะคะ จำนวนเนี่ย อ่า ถ้าเราเอาสอง อ่า ใน ใน default ของ Amway เนี่ยเขาจะมี default ให้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหน่วย คือหนึ่งชิ้น แต่ถ้าเราอยากจะเอาสองชิ้นเราก็กดบวกตรงนี้ขึ้นไปนะคะ กดบวกคือเพิ่มจำนวนเข้าไป อ่า สังเกตดูว่าก็จะเพิ่มจำนวนก็จะเพิ่มเป็นสองแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้เราอยากซื้อโปรตีนเป็นสองกระป๋อง เราก็เพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้านะคะ ถ้าเรายังไม่จบเราอยากจะซื้อสินค้าต่อ เราก็มาเลือกซื้อสินค้าต่อนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าเรามาดูกันว่าเราอยากจะเช็คสต็อกได้อย่างไร อ่ะ เรากด เราก็จิ้มเข้าไปที่ item นี้นะคะ จิ้มไปตรงนี้เลยนะคะว่า อ่ะ กดเข้าไป ทีนี้เขาจะ pop up มาที่หน้าเฉพาะของสินค้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ Refill แล้วนะคะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ Phytoben อ่า ทีนี้เขาจะมีบอกเราอยู่ว่านะคะ ถ้าเราจะเช็คสต็อกว่าช็อปไหนมี แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ ว่าช็อปที่ไหนมี อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะกดดูเช็คสต็อกว่าช็อปที่ไหนขาดบ้าง หรือช็อปที่ไหนมีบ้างนะคะ ถ้าสีเขียวนี่คือพร้อมจำหน่าย ถ้าสีแดงนี่คือสินค้าขาดสต็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าช็อปที่ไหนที่ไฟโตเบนของเราขาด อันนี้เราจะพบว่าสีเขียวนี่ที่ภาคอีสานทุก Amway shop จะมีหมดเลยที่เป็นขึ้นสีเขียวนะคะ อ่ะ เรามาดูของช็อปอื่นๆนะคะ ที่เป็นภาคเหนือ สีเขียวทั้งหมดทุกช็อปแสดงว่าไฟโตเบนมีหมดทุกช็อปภาคใต้ก็มีหมดทุกช็อปนะคะ ภาคตะวันออกมีหมดกรุงเทพมีหมดทุกช็อปสีเขียวเนี่ยเราสามารถเช็คสต็อกแบบนี้ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วถ้าในกรณีที่สินค้าขาดสต็อก จะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะซื้อไฟโตพาวเดอร์ละกันนะคะเรามาคีย์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นเราไม่อยากไปดูหมวดหมู่ของเขาทั้งหมดเราก็เข้ามา คีย์สินค้าตรงนี้ได้เลยนะคะเราจะเอาสินค้าเฉพาะตัวนั้นๆนะคะวันนี้รังสีมาจะดูไฟโต ไฟโตพาวเดอร์ นะคะว่ามีไหมมีช็อปไหนที่ขาดบ้างวันนี้ช็อปนราธิวาสมีไหมนะคะหรือช็อปที่ไหนมีบ้างอ่าเราก็ต้องเข้าจิ้มไปดู ผลิตภัณฑ์นี้โดยเฉพาะเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะ pop up ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้อ่ะทีนี้เรามาดูไฟโตเบนเราก็กดไปที่เช็คสต็อกตรงนี้นะคะเหมือนเดิม อ่ะกดเข้าไป อ่าไฟโตเบนที่เป็น กระป๋องนะคะเนื่องจากว่า เราบอกแล้วว่าสีเขียวพร้อมจำหน่ายสีแดงคือขาดสต็อกใช่ไหมคะปรากฏว่าภาคเหนือขึ้นสีแดงนั่นหมายความว่าไฟโตเบนรสเชอร์รี่ขาดภาคเหนือทุกช็อปเลยนะคะและ ที่ภาคตะวันออกสีแดงก็ทุกช็อปขาดเหมือนกันภาคใต้สีแดงหมดเลยก็ขาดเหมือนกันนะคะ ภาคกลางกรุงเทพทุกช็อปก็ขาดเช่นกันนะคะคือภาคอีสานขาดหมดเพราะฉะนั้นเป็นอันรู้ว่าตอนนี้ไฟโตเบนที่เป็นรสเชอร์รี่คือค้างจ่ายทุกช็อปทั่วประเทศนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนั่นเองนะคะอ่าทีนี้ เมื่อกี้นี้เราเลือกสินค้าอะไรเข้าไปแล้วบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเลือกความงามอีกสักอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะความงามเราเอาเรื่องอะไรดีเราก็ดูแล้วกันนะคะว่าเราจะหมวดไหนวันนี้มาดูหมวดของเซรั่มละกันอ่ะกดไปที่เซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะเพิ่มใส่เพิ่มไปในตะกร้าสักสองชิ้นละกันอ่ะเรากดบวกไปเพิ่มเป็นสองชิ้นแล้วก็เพิ่มในตะกร้าไป นะคะพอเพิ่มตะกร้าเสร็จปุ๊บเรามาดูกันว่าสินค้าในตะกร้าที่เราเลือกไว้มีกี่ชิ้นแล้วจำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ตรงกับที่เราต้องการไหมเราก็กดดูสินค้าในตะกร้าของเรานะคะ อ่า สินค้าในตะกร้าของเราเนี่ยวันนี้เราสั่งซื้อให้ในรหัสของ คุณเข้าล็อกอินมาชื่อของคุณณัฐอรนะคะแต่ว่าเราสั่งซื้อในรหัสของคุณภัทราพรทีนี้เราจะแก้ไขได้อย่างไรในกรณีที่เราจะซื้อให้คนอื่นนะคะเราก็สามารถที่กดแก้ไขตรงนี้ อ่าเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะกดแก้ไขตรงนี้ได้เลยถ้าในกรณีที่เราจะซื้อให้รหัสคนอื่นนะคะ ก็พอกดแก้ไขเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะถามว่าให้เราซื้อให้รหัสของใคร นะคะวันนี้จะเปลี่ยนเป็นรหัสของสองสี่สี่สามศูนย์ ห้าสามอ่าไม่ขึ้นเพราะว่าเป็นล็อกอินของเขาวันนี้เราจะสั่งซื้อเป็นรหัสของแปดห้า หนึ่งหนึ่งเก้าห้าสอง คือเรายังคีย์ไม่เสร็จนะคะ แต่ว่า Amway เขาจะ pop up ชื่อมาให้เราแล้ว เพราะนั้นเราไม่ต้องคีย์ชื่อเข้าไป สังเกตดูว่าเราจะทำงานง่ายมาก หลังจากนั้นเราจะซื้อให้ใครเราก็กดตกลงเข้าไป นะคะ พอตกลงเสร็จปุ๊บเนี่ย รหัสที่เราล็อกอินเข้าไปกับรหัสที่เราสั่งซื้อ ก็จะเป็นของชื่อของคุณภัทราพรแล้ว ทีนี้เรามาเลือกดูว่า item ที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นอะไรบ้าง ก็จะมีซีรั่มสองชิ้นนะคะ คือบวกลบเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มเป็นสามชิ้นก็ได้ อ่ะ เพิ่มเป็นสามชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไร มี โปรตีนกระป๋องใหญ่สองกระป๋อง ถ้าเราเอาโปรตีนกระป๋องใหญ่เปลี่ยนใจแล้วเอากระป๋องเดียวแล้วก็กดที่ลบ ตรงนี้นะคะ หรือหนึ่งกระป๋องกดลบตรงนี้ค่ะ เพิ่มหรือลบตรงนี้ก็สามารถที่จะลบหรือลดหรือเพิ่มได้เลยนะคะ แต่ว่าเอ้ยเราเปลี่ยนใจแล้ว เราไม่อยากเอาซีรั่มเลยเดือนหน้ามีโปรโมชั่นซีรั่มเราอยากเอาออกก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยซื้อ แล้วก็มากดเอาออกตรงนี้นะคะ กดเอาออก เสร็จ นะคะ เอาออกกดลงไป เขาก็จะลบสินค้าให้เราเหลือแค่ item เดียวนะคะ ก็คือโปรตีน หลังจากนั้นเนี่ยเราตรวจแล้ว จำนวนเงินถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการชำระเงินทันทีนะคะ เนื่องจากเวลาหมดแล้วก็ ขอ อ่ะทีนี้เราดูเลือกว่าที่อยู่เนี่ยนะคะ เราช่วงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดส่งได้ เราจะใช้ Amway เว็บไซต์กันเยอะมากนะคะ ที่อยู่เราสามารถที่จะเพิ่มได้ทั้งหมด สาม ที่อยู่ด้วยกันนะคะ เราสามารถที่โทรไปแจ้ง Amway Call Center ได้โดยที่ต้องมี เลขที่ ไอ ดี การ์ดของเขาก็คือเลขที่บัตรประชาชนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากดที่มาดูว่า ถ้าเรามี ที่อยู่ที่จะจัดส่งไปที่อื่นที่ไม่ใช่เป็นที่อยู่หลักอันนี้เป็นที่อยู่อื่นที่ไหนได้บ้างนะคะ เราก็มาดูตรงแก้ไขเมื่อกี้นี้นะคะ กดเข้าไปที่แก้ไข เรามาดูว่าคุณภัทราพรเนี่ยเขามีที่อยู่กี่ที่ แล้วก็มากดดูตรงนี้นะคะ ที่อยู่ตรงของคุณภัทราพรเนี่ยเซตไว้กี่ที่ เราก็กดไปปุ๊บเขาจะขึ้นมากี่ที่เอ่ยหนึ่งก็คือที่ปราจีนบุรีสองที่ชลบุรี ทีนี้เราจะจัดส่งไปที่ไหน เราก็เลือกที่ตรงนั้นไปนะคะ วันนี้เราเลือกไปที่ชลบุรี แล้วก็จิ้มไปที่ชลบุรีเนี่ยค่ะ สินค้าก็จะจัดส่งไปที่ชลบุรีนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกดู item เลือกดูจำนวนเงิน แล้วก็ชำระเงินนะคะ ได้ทันทีก็วันนี้เวลาเลยมาแล้วนะคะ ก็หวังว่าการสั่งซื้อสินค้าทางเว็บไซต์ Amway เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์มากนะคะ ไม่ใช่แค่สั่งซื้อสินค้าอย่างเดียว สามารถที่จะเช็คสต็อก และสั่งซื้อ เอส โอ พี ของเราได้บนเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบ เนื้อหาและข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ